สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องงานช่าง อ่ามาดูตัวอย่างการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวกันนะคะ การบำรุงรักษาของเล่นนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ บิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดของเล่นพลาสติกนะคะ ต่อไปข้อที่สองใช้ประแจขันน็อตที่หลุดออกจากของเล่นนะคะ ให้แน่นเหมือนเดิม ข้อที่สามใช้กาวร้อนติดชิ้นส่วนของเล่นที่แตกหักที่ทำจากพลาสติกให้อยู่ในสภาพเดิม และข้อที่สี่นะคะ ใช้ไขควงเนี่ยค่ะขันสกรูนะคะ หรือว่าตะปูควงเนี่ยที่หลุดออกมาจากของเล่นให้แน่นนะคะ ต่อไปนะคะ การซ่อมแซมของใช้ส่วนตัววิธีที่หนึ่งนะคะ ใช้กาวร้อนเนี่ยติดชิ้นส่วนนาฬิกาปลุกพลาสติกที่แตกหักนะคะ ข้อที่สองใช้เข็มและด้ายซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาดหรือหลุดลุ่ยนะคะ ข้อที่สามใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าที่หลุดนะคะ และข้อที่สี่ใช้สกอตเทปกระดาษกาวเทปผ้าติดสันสมุดหรือสันหนังสือที่ขาดนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ teacher มีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนชมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยค่ะ
พัด ทำไมไม่เก็บของเล่นให้เรียบร้อยล่ะจ๊ะ วางระเกะระกะไปหมดเลย
พัดขอเดินไปดื่มน้ำก่อน เดี๋ยวพัดก็เก็บเข้าที่เองแหละครับ โอ๊ย
เป็นอย่างไรล่ะ แม่บอกแล้วว่าให้เก็บของเล่นให้เข้าที่ให้เรียบร้อย เนี่ย เหยียบของเล่นจนลื่นล้มเลย เจ็บมากไหมล่ะพัด
เจ็บครับคุณแม่ พัดจะจำไว้ครับ ว่าจะเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบครับ โห ของเล่นเนี้ยทำได้เหมือนไอติม น่ากินจังเลย ขอกินหน่อยนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพัด ของเล่นมีไว้เล่น อย่าเอาไปอมหรือกิน หรือเอาใส่ไปในอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะ ถ้าเกิดติดคอจะหายใจไม่ออก เป็นอันตรายนะลูก
ของใช้มีประโยชน์แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสมบัติวัสดุและการใช้งานต่างๆ ซึ่งเราจะมาดูประโยชน์จากของใช้ประเภทแรกที่ใกล้ตัวน้องๆได้แก่ ของใช้ประเภทอุปกรณ์เครื่องเขียนกันเลยครับ
พลอย พัด แล้วก็เพลิน เตรียมอุปกรณ์ไปเรียนหนังสือพรุ่งนี้กันหรือยังจ๊ะ พลอย เอาอะไรใส่กระเป๋าเรียนไปจนตุงแบบนั้นล่ะ ก็พลอยอยากเอาของเล่นไปด้วยนะคะ
ไม่ได้นะจ๊ะ กระเป๋านักเรียนใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่นหนังสือ สมุด เครื่องเขียน แบบเรียน ไม่ควรใส่สิ่งที่ไม่ได้ใช้ในการเรียน เช่นของเล่น หนังสือการ์ตูน เพราะจะทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักมาก อาจทำให้ปวดหลังได้นะลูก
เดี๋ยวพลอยเอาออกก็ได้ค่ะคุณแม่
ของใช้ประเภทอุปกรณ์เครื่องเขียนอย่างเช่น กระเป๋านักเรียน มีประโยชน์คือ เอาไว้ใส่อุปกรณ์การเรียนต่างๆไปเรียนหนังสือ แต่น้องๆไม่ควรจะใส่สิ่งของเยอะเกินไป เพราะอาจจะทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักมากจนตุง แล้วเวลาที่น้องๆถือหรือสะพายไปโรงเรียน ทำให้ปวดหลัง ปวดข้อมือ หรือเสียบุคลิกภาพและสุขภาพได้นะครับ แม่ครับ ผมขอออกไปเล่นว่าวตรงนั้นได้ไหมครับ
ไม่ได้จ้ะพัด มันอันตราย
ทำไมผมถึงเล่นว่าวตรงนั้นไม่ได้เหรอครับแม่ มีอันตรายอะไรเหรอครับ
ก็ตรงนั้นมีเสาไฟฟ้าแรงสูงตั้งอยู่นะสิจ๊ะ ถ้าว่าวของพัดไปติดอยู่บนสายไฟ ก็อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้บ้านเรือนแถวนี้ไฟดับกันหมด หรือที่แย่ไปกว่านั้น ถ้าว่าวไปติดอยู่ที่สายไฟ แล้วพัดพยายามสอยลงมา พัดก็จะโดนกระแสไฟฟ้าในสายไฟดูดเอานะลูก กระแสไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้าแรงสูง มีความรุนแรงมากนะพัด เป็นอันตรายถึงชีวิตเชียวล่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับแม่
ที่บ้านของเพลิน
เพลินจัดกระเป๋าหรือยังลูก เอ๊ะ แล้วทำไมเพลินถึงเอาไม้บรรทัดไปหลายอันจังละจ๊ะ
เพลินจะเอาไปเล่นฟันดาบกับเพื่อนๆค่ะ
ไม้บรรทัดใช้ประโยชน์ในการวัดความยาวสิ่งของ หรือใช้ขีดเส้นตรง ซึ่งเพลินและเพื่อนๆของเพลินไม่ควรใช้ไม้บรรทัดในลักษณะที่ทำให้เกิดอันตราย เช่นฟันดาบ เพราะไม้บรรทัดอาจจะมาข่วนหน้าเพื่อนและเพลินได้ เข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
ไม้บรรทัดมีประโยชน์ในการขีดเส้นตรงหรือวัดความยาว ไม่ควรนำมาใช้อย่างผิดวิธีอย่างที่เพลินทำนะครับ เพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ Teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ